แต่ว่า มันนอนไม่หลับจริงๆอ่ะ คือเอางี้นะ แมนยูของเรา คือมันผิดพลาด กองหลังแมนยูผิดพลาด เป็นครั้งที่สองในรอบ สามวัน เกมแรกของเฟลตเชอร์ ก็เสียสองลูก ส่วนวันนี้ก็มาเสียอีกสองลูก แตกต่างครับที่ว่าแมตช์นั้นเนี่ยแมนยูติดยิงได้สองลูก แต่วันเนี้ยยิงได้ลูกเดียว แล้วก็ตกรอบ เอฟ เอ ครับ รอบสามที่เพิ่งเตะเลยอ่ะ แมนยูจะเป็นทีมที่สามนะ ต่อจาก คริสตัลพาเลซ คริสตัลพาเลซแชมป์เก่าก็ตกรอบแล้ว แมนยูก็ตกรอบ ปัญหาเดิมๆ คาราคาซังอยู่แบบเดิมๆ คือกองหลังที่มันมีความผิดพลาด เห็นได้ชัด คือมันจะเป็น มันเป็นเรื่องที่ซ้ำไปซ้ำมา แต่ไอเนี่ย มันเกิดขึ้นบ่อยบ่อยบ่อยมาก คือถามว่าถ้าเป็นแฮร์รี่แม็กควาย เดลิก อะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่บ้าง ใช่ป่ะ มันต้องมีอยู่บ้างอยู่แล้วแหละ แต่ว่าระยะหลัง เดลิก กับแม็กควาย เวลามันลงสนามอ่ะ มันก็มีความนิ่งลูกโหม่งลูกกลางอากาศ แล้วก็เก็บกินได้หมด แต่พอใช้ยานิโยโรก็มีคนบอก เฮ้ย ยานิโยโรไง เออ เฮเว่นไง แต่ว่าพอเขาจริง มันก็ไม่ได้แบบนั้น ใช่ป่ะ เราเห็นอยู่แล้วว่ายานิโยโรมันจะมีออกแนวแบบ มันไม่ใช่นัดนี้นัดแรกนะ ก่อนหน้านั้นก็เป็นแบบเวอร์เวอร์แบบยืนตำแหน่งแล้วแบบ มันยืนได้แบบ มีคนถามเลยว่า เออ สมาธิ คุณต้องจดจ่อสมาธิกับการแข่งขัน ไม่ใช่ว่าแมตช์แมตช์นู้นนะ มันเหม่อ แล้วก็ปล่อยให้ผู้เล่นได้หลุดเข้าไปทำประตู แมตช์นี้การยืนตำแหน่งผิด คุณเปิดพื้นที่มากไปในแผงกองหลังให้กับคู่แข่ง คู่แข่งคุณก็คือ โยนี่เวลเบก จอมยิงแมนอยู่อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีดีอะไร คุณปล่อยพื้นที่ให้เวลเบกมากเกินไป คุณต้องไม่ควรปล่อยให้พื้นที่ตรงเนี้ยให้กับคู่แข่งเลย คุณต้องประกบชิดนู่นนี่นั่น แต่คุณปล่อยพื้นที่ให้เวลเบกได้มีพื้นที่มีเวลาจับบอลแล้วยิงประตู เห็นไหม เขาแบบแทบจะแบบสบายๆอ่ะแมนยูแบบไม่ได้กดดันอะไรเขาแล้วปล่อยพื้นที่เขากว่าเขาเขายิงไปแล้วเราเพิ่งจะวิ่งไปหาเขาอะมันไม่ทันอยู่แล้วเห็นไหม วันนี้คุณย่าทั้งเราได้คุณเราได้จริงๆเราได้โอ้โห บูโน่กลับมาเล่นเต็มเกม อ่าเมาส์ ก็เล่นเต็มเกือบจะเล่นเต็มเกมแหละแต่ไม่เต็มเกม แต่ว่า เรากลับไม่ได้อะไรกลับมาเลย หรือเราต้องรอ ต้องรอเอ็มโบโม่กลับมาในเกมเกมหน้าใช่ไหม คือเราไม่มีเอ็มโบโม่นี่คือเราขาดตัวสร้าง Impact ตัวบอลที่ cover ต่างๆลูกเปิดข้างให้กับเอ็มโบโม่ เอ้ยเอ็มโบโม่ลูกเปิดข้างให้กับเชสโก้อย่างนี้เหรอ บางทีอะมันต้องมองในภาพรวมว่าเฮ้ย นักเตะที่เรามีอะ มันควรที่ cover กันได้ เล่นทดแทนกันได้แต่กองหลัง มันรั่วจนเกินไปอะมันรั่วมากเกินไปอะ มันเห็นเห็นเลยว่าโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูเชียร์บอล คือแบบ ถามว่าไบรตันมันเป็นทีมที่เก่งไหมมันก็เก่งนะเว้ยแต่ช่วงมันฟอร์มไม่ดี มันแพ้เยอะกว่าเราเราเสมอไปเยอะกว่าเขา แต่กลับกลายเป็นว่าพอเจอกัน ความเด็ดขาดไม่อยู่ที่เรา แต่มาอยู่ที่ทีมอย่างไบรตันแล้วเล่นในบ้านนะเราเล่นในบ้านนะ แต่เราก็มีความผิดพลาดเยอะจังหวะช่วงแรกอะโคตรเสียดายอะ ที่ดาโล่มึงยิงไม่ได้อะ หลุดเข้าไปยิง ก็ไม่ได้อีก จังหวะลูกหลุดของไปเชสโก้ มันก็จับบอล คือบูโน่ส่งบอลให้อย่างเงี้ย แต่ส่งแรงมันจับบอลไม่ได้ อ่ะ จังหวะ ลูก ลูกมันจะแบบส่งบอลอะไรอย่างเงี้ยจังหวะตวัดยิง ก็เบาไปอีก เอาจริงๆนะ ถ้านี่เป็นเชสโก้นะ กูต้องฟิ่ง อ่าซ้อมการวิ่งซ้อมแบบให้มันมีความแบบ มีความเร็ว เพิ่มขึ้นกว่าเดิม เวลาเพื่อนส่งบอลให้เอ้ยแล้วแบบ ปุ๊บแล้วมี speed กองหน้าต้องมี speed ด้วยนะ ลูกโหม่งวันนี้ก็ได้โหม่งเห็นไหม แต่ก็โหม่งไม่เข้ากรอบ ลูกยิงพอตวัดยิงก็ไม่มีพลังงานมากพอ คือเอาง่ายๆถ้านัดไหนคุณเข้าฝักได้จังหวะยิงจริงๆอ่ะ มันถึงจะได้ นัดก่อนเห็นไหมบูโน่ส่งให้จังหวะพอดีเป๊ะ มันยิงได้ แล้วก็แพทริกดองกูเปิดบอลจากด้านข้าง เชโก้ยิงได้แต่กองหลังก็มีความผิดพลาดเสียสองลูก แต่วันนี้คุณเสียสองลูกเท่าเดิมแต่ว่าเรายิงประตูคืน ไม่ได้สองลูกยิงได้แค่คืนลูกเดียวที่ลูกโหม่ง และเป็นการโหม่งที่แบบ สองคนช่วยกันโหม่งอ่ะ ทั้งเป็นแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็เป็น เอ่อเชสโก้แต่บอลหัวมันโดนเชสโก้เข้า ครึ่งหลังเราพยายามนะ แก้เกมนะ เอาเด็ก สิบแปด ลงมาแล้ว แต่เด็ก สิบแปด มีความหวือหวา แต่ก็อย่างว่า มีความหวือหวาแต่ขาดความรอบคอบ จังหวะตอนแรกอะเสียบเข้าใจได้ว่าโดนใบเหลือง อันนี้เราไม่ได้ว่าอะไร จังหวะฟุตบอลต้องเสียบสกัดไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะได้หลุดเข้าไปใช่ไหม มันไปลากเลื้อยได้ แต่จังหวะที่สองไม่ควรโดนใบเหลือง แต่คือความเป็นเด็ก อาจจะต้อง ต้องขัดเกลาให้ดีกว่านี้ เพราะว่า ไม่รู้อ่ะ คุณไม่ได้ลูกทุ่ม แต่ว่าคุณไปทุ่มบอลทิ้งในสนามหญ้า แล้วกรรมการเห็นกรรมการก็ คือกฎตรงนี้มันมีอยู่แล้วไงว่า เออ ถ้าเกิดเราไปแสดงอาการที่ไม่เหมาะสม ไปทุ่มบอลลงพื้นหญ้า แล้วกรรมการเห็นเข้า คุณโดนใบเหลืองนะ แต่เพราะโชคร้ายไปหน่อยที่ไอเด็ก สิบแปด เนี่ย มันโดนใบเหลืองไปก่อนหน้านั้น กรรมการเลยควักใบแดงให้ โอ้โห คือเราก็อย่างว่านะ เราได้ประตูจากลูกโหม่งครั้งหนึ่ง เราจะเอาประตูตีเสมอในช่วง โอ้โห มันทดเวลาให้แค่ไม่กี่นาทีเอง แล้วเราก็พอเราขาดเด็กคนนี้ไปปุ๊บ เราก็จะบุกเขาเงี้ย แต่ทีมไบรตันมันก็ผ่านเวลาโดยการที่เปลี่ยนตัว และสุดท้ายเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ จบลงในการที่แพ้ สองหนึ่ง คือกองหลังแบบเนี้ย เราไปเจอแมนซิตี้ในวันเสาร์หน้าเนี่ย เราจะไหวเหรอ ช่วงปลายๆ ช่วงก่อนทดเวลา แฮร์รี่ลงจริง แต่เราก็อย่าไปพึ่งว่าแฮร์รี่มันจะเจ็บ เอ้ยว่ามันจะฟิตเต็มร้อยนัดเจอกับแมนซีนะ อะไรอะไรมัน มัน มัน มันคาดเดาอะไรไม่ได้ เออ ถ้าเกิดมันหายเจ็บทัน ถือว่าเราโชคดีที่มีแฮร์รี่แม็กควายในเกมหน้า แต่เอาง่ายๆอ่ะ ไอ้นักเตะสองคนอ่ะ กองหลังสองคนอ่ะ กรุณานะ กรุณาพยายาม แบบ อะไรที่ไม่เข้าใจอะไร หรืออะไรที่มันแบบว่ายังขาดๆเกินๆ กรุณาไปติวเข้ม ไปยืนตำแหน่งให้มันดีกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าได้ไหม คือแบบเห็นเห็นเลยนะเนี่ย ความผิดพลาดแบบเนี้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ มันเกิดขึ้นมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง ที่เวลาไอ้โยโร่ลงหรือว่าเฮเว่นลง มันจะมีข้อผิดพลาดแบบนี้อยู่ตลอด บางครั้งเราอาจจะปิดตาข้างเดียวเรามองดูเฮ้ยมันไม่เป็นไรหรอก มันไม่เสียประตู แต่พอเวลาเราเสียประตูเรายิงประตูคืนไม่ได้ นี่แหละคือผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น ทำยังไง คุณต้องซ้อมให้เคี่ยวเข็ญให้มันหนักขึ้น หรือเอาเหล่าตำนานที่กองหลังที่มันแข็งแกร่งอะ มาสอนหรือมาบอก อืม เอามาสอนหรือมาบอกให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เวลาเรา เราดูเราจะรู้ว่า โอ้ นี่มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเว้ย พวก กองหลังมันยืนนิ่งขึ้นดูมีดีขึ้น แต่นี่พอเราเห็นเนี่ย อย่างวันนี้ถ่ายทอดสดเนี่ย เราเห็นเลย เฮ้ย ไม่มีประกบ แล้วพอไม่ประกบ ให้มันดี คือถ้าเราสิงกองหน้าเขาได้ เราสิงกองหน้าเขาไปเลย เป็นเงาตามตัวของกองหน้า เราเจอทีมไหนก็ตามแบบกองหน้าอย่างเงี้ย เราต้องไปจี้ติดมันไปเลย จะได้ อ๋อ มันจะได้ไม่ถนัดในการยิงประตู แต่นี่พอแบบนี้จริงก็โอ้โห รู้สึกนะ รู้สึกว่า แมนยูมันขาดกองหลังที่มันมีคุณภาพอะ อันนักเตะคุณภาพที่พูดถึงเนี่ยก็คือพวกที่โหม่งดีๆ สกัดดีๆ แมนยูมี แต่ว่าอาการบาดเจ็บรบกวนทั้งเดลิกทั้งแม็กควาย เนี่ยแหละ เป็นปัญหาที่คาราซังกับแมนยูไว้นานมากแล้ว แล้วก็ยังแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วเวลามันผ่านไปผ่านมาเราพยายามจะเน้นเกมรุกบุก แต่เราก็ยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน เกมรุกเราพอไม่มีเอโมโมไม่มีอามัดเดียโล แล้วไม่มีกองหลังอย่างมัสวีในการยืนคู่กับมาร์ติเนสอย่างเงี้ย ก็เท่ากับเราก็เป๋ไง คือจังหวะโดนบุกโดนอะไร แล้วก็เสียประตู โดยจังหวะที่เขาฉาบฉวย มันจังหวะฉาบฉวยดีกว่า เขาบุกไม่กี่จังหวะ แต่เขาเป็นประตู เนี่ยแหละมันต้องแก้ไข แล้วเล่นในบ้านกับไบรตันเนี่ยเราผลงานก็ไม่ค่อยดีอยู่นะ ซีซั่นก่อนเราแพ้ไปกลับ เรามาแก้ไขได้ในพรีเมียร์ลีกตอนเราเจอนัดนั้น เราเอาชนะได้ แต่พอมาเจอเอศึก เอฟ เอ ครับ โดนคาบ้านอีก มันตอกย้ำว่าเราแบบ มันเหมือนเราจำเจอยู่ที่เดิมๆอะ กองหลังเราผิดพลาดยังไง ก็ยังปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น ถึงแม้ว่าดูเกมรุกแมนยูจะดูแบบ การก็ทำมีหลายรูปแบบ มีการทำชิ่ง มีชิปบอล มีอะไรต่ออะไรเงี้ย แต่มันก็งัดออกมาใช้ได้ไม่หมด เพราะด้วย อ่า ขุมกำลังแมนยูมีเท่านี้ เพราะนักเตะก็เพิ่งกลับจากฟุตบอลทวีปมา สองคน ยังเหลืออีกคนหนึ่งที่ยังได้ไปต่ออยู่ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็น เป็นจุดอย่างหนึ่งคือ ถ้าเรายังแบบ กองหลังเรายืนไม่นิ่ง แล้วเราไปเจอกับแมนซี อีกนัดต่อไปก็ไปเจออาร์เซนอล อ่ะ เอาแค่สองทีมเนี่ย ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย สัปดาห์หน้าเจอแมนซีเนี่ย คิดว่าเราจะเอาไหวไหม เราเจอ เออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ ตัวที่แบบตัวใหญ่ๆ การปะทะดีหาพื้นที่ยิงเก่งเงี้ย แล้วแมนยูยัง ยังยืนแบบไม่ เขาเรียกภาษาชาวบ้านคือคุณเหม่อลอย คุณแบบไม่มีสมาธิ สมาธิคุณหลุดไปจังหวะหนึ่งสองจังหวะ ถ้าปล่อยพื้นที่ฮาแลนด์ได้ง้างไกลยิงเนี่ย โอกาสเสียประตูค่อนข้างสูง เราก็เคยโดนมาแล้ว เรายิงได้แค่สาม เขายิงไปหกสามอ่ะ ยังจำได้ไหม เซ็งครับพี่น้อง ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวก็ ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับว่าความพ่ายแพ้มันเกิดขึ้นแล้ว เราต้องเหลือแค่บอลถ้วยอย่าง เอ้ย เหลือแต่บอลพรีเมียร์ลีกอย่างเดียว ไม่มีบอลถ้วยทองถ้วยแล้วนะ บอล เอฟ เอ คัพก็ตก บอลคาราบาวคัพก็ตกรอบ ไปหมดแล้วบอลถ้วยมีอยู่แค่เนี้ย ก็ไม่เหลือ เหลือแต่พรีเมียร์ลีก คงต้องมุ่งมั่นแต่พรีเมียร์ลีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติการเราไม่ได้ไปบอลยุโรป เราก็เหลือพื้นที่แค่บอลถ้วยแค่สองรายการ ทั้งบอลคาราบาวกับ เอฟ เอ แต่ตอนเนี้ยไม่มีบอลถ้วยอยู่ในหัวสมองแล้วนะ ตกรอบกันหมดไปแล้ว แมนยู เหลือแต่พรีเมียร์ลีกล้วนๆ เพราะฉะนั้น ไม่มีทางอื่นในการเพ่งไปที่บอลลีก แล้วต้องทำผลงานให้ดีมากๆมากๆ มันถึงจะ เพราะเราเป้าหมายเราคือต้องไปยูฟ่าในปีหน้า คุณต้องทำให้ติดหนึ่งในสี่ให้ได้ นั่นคือ มันเป็นคำประกาศสิทธิ์จากเจ้าของสโมสร อย่างเช่นเซอร์จิมอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า เออ เขาต้องการให้แมนยูได้ไปบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้า มันเนื่องด้วยเราลงทุนไปเยอะในซีซั่นนี้ แล้วเราก็ยังคงเป็น อ่า ทีมใหญ่ทีมหนึ่งที่สภาพคล่องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นัก ถ้าเราไม่ได้ไปบอลยูฟ่าอาจจะมีบางอย่างไม่ดีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องมุ่งมั่นอย่างเดียวคือต้องคว้าสิทธิ์ได้ไปบอลยูฟ่า อาจจะเม็ดเงินการสนับสนุนดีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเออช่วยกันแล้วก็ได้ที่สุด แต่แปลว่าแมนยูแพ้ไป แพ้ไบรตันไป หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ถือว่าคงทำใจลำบากแฟนผีหลายคนผมว่านอนกันไม่หลับ แต่นั่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราต้องแก้ไขกองหลังให้แน่นขึ้น ต้องดีขึ้นกว่านี้ ต้องอย่าเหม่อ ต้องมีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาทีเต็มหรือต่อเวลาพิเศษ ต้องอย่าปล่อยให้กองหน้าคู่แข่งเล่นบอลได้ง่าย นั่นแหละ คุณเป็นกองหลังคุณต้องทำสมาธิให้พวกกองหน้าเขาเสียสมาธิหรือเข้าไปประกบชิดไม่ให้มันเล่นได้ง่าย ไปไหนไปด้วย อะไรประมาณเนี้ย โอเคครับ ก็คงต้อง พอเท่านี้ เพราะว่า แย่จัง โอเคครับแมนเชสเตอร์แพ้ทีมไบรตัน แมนยูแพ้คาบ้านต่อไบรตันไปหนึ่งประตูต่อสองครับ อืม